ครับ
นอกเรื่องหน่อยสิไม่คุยเรื่องฟุตบอลนะ
ได้ได้ได้
เรื่องขำๆของเจตอนไปแรกๆอ่ะเป็นยังไงพี่
อืม
คือแบบมันมีอะไรที่แบบพี่ติดแบบตลกในใจมากเลยว่าโอ้ยเจเอ้ยไม่น่าเลย
ตอนไปแรกๆเหรอเจก็สนุกกับหิมะอยู่ครับก็ไปกินหิมะซะแล้ว อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอาขึ้นไปกินเลย
เออไปกินหิมะโชว์ซะแล้ว เออ
<laughs> ต้องห้ามไหม
เมื่อแต่กลับกันเออแต่กลับกันมันคือความเป็น friendly ของคนที่อยู่ฮอกไกโดนะครับเพราะว่าฮอกไกโดเนี่ยคือเมืองหิมะเราต้องเข้าใจก่อน
อืมอ่า
แล้วไม่มีใครกินหิมะ
อ่าคือเขาชินแล้วไง
อ่าแต่พอ เออเออแต่ว่าพอการที่เจไปเนี่ยเจยังไม่เคยเจอหิมะ
เออมันตื่นเต้น
อ่ะก็อยากจะลองดูอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
เออ
topic ที่ทำให้คนคุยกันได้ตลอด
เออนะครับ เขาไปเนี่ย
ครับ
เขาเคยเศร้าไหม
เศร้าเศร้าเศร้ามีหลายๆช่วงเวลา
เศร้า มี moment ไหนมั่งอ่ะพี่ เอา moment ที่พูดได้นะว่าโอ้โหเศร้า
แหม ไอ้บาง moment ก็ไม่อยากจะบอก เอางี้บอกสั้นๆว่าบาง moment เนี่ยก็จะมีตามข่าวฝั่งไทย
อ่า
อ่า
พอเดาออกพอเดาออก
อ่าแต่ว่าไอ้
อ่า
moment ที่พูดได้เนี่ยคือ moment เรื่องของอาการบาดเจ็บครับ
โอ้
อืม
อืม
ใช่ใช่
อืม
moment ของเรื่องอาการบาดเจ็บนี่ค่อนข้างซีเรียสเพราะว่า ถึงขั้นอยากจะ หรือว่าพี่ผมควรจะเลิกเล่นตั้งแต่อายุ30เลยไหมอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห เหรอ
อ่าใช่เพราะว่าเจ็บเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
คือช่วงหลังๆอ่ะเห็นเกิดจากการบาดเจ็บแล้ว ก็มีการพูดคุยกันในฝั่งไทย
อือฮึ
น่าจะตรงกับที่พี่ทิเคยให้สัมภาษณ์ก็คือ
ครับ
เดินสายเก่ง <laughs>
อ่าอ่าก็ประมาณนั้น ใช้งานเยอะ
ใช้งานเกินอะไรเงี้ยมันทำให้
อือฮึ ใช่ครับ
พออยู่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปติดตามหาดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของพี่ทิพี่ทิพูดไว้น่าฟังมากเลยแล้วก็เป็นการเปิดมุมมองของแฟนบอลที่ว่า
อ่าฮะ อือฮึ
มองไม่ได้มองแค่ภาพบนสนามแต่ภาพหลังสนามของนักเตะ
ใช่ ภาพหลังบ้านเยอะมาก
โอ้โหมันเยอะจริงๆแล้วพี่ทิเนี่ยนะเป็นการเปิดโลกให้กับแฟนบอลมากๆเลยนะว่าอ๋อมันไม่ใช่ไม่ว่าเรื่องการนอนการกิน
อือฮึ อืม
การใช้ชีวิตการโอ้โหมันทุกอย่างเลยนะครับทำให้เราหรือแฟนๆทุกคนที่ยังไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้นะครับพี่
อือฮึ ใช่
มุมของครอบครัวเนี่ยวันนั้นผมไป
อือฮึ
เจอเห็นคลิปดี เจกับแม่เจกับพ่อเนี่ย
อือฮึ
connection มันดีมากขนาดไหนถ้าเป็นในถามในความรู้สึกของพี่ที่มองจากคนนอกเข้าไป
อ่าในเขาเรียกอะไรในแง่สถานการณ์ของบ้านของเจเหรอครับ
ครับเพราะว่าผมเห็นนะวันนั้นพ่อเจไปออกรายการโอ้พอเปิดรูปเจก็มา
อือฮึ
จุงร้องไห้เลยเจก็อยู่ตรงนั้นก็ร้องไห้เลยผมบอกคือแบบพี่เข้าใจป่ะเราก็คนมีลูกอ่ะ
<laughs> เออเออ
เราก็โอ้แบบว่าไม่เจอกันเป็นปีๆเนี่ยเขาเคยบ่นเคยอะไรไหมหรือท้อไม่อยากกลับบ้านมาหาพ่อแม่ในฐานะที่เป็นลูก
เออเออ อืม อ่าอ่าอืมอืมคือช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับมันเป็นช่วงโควิด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเจก็จะเข้าใจตัวเองในระดับหนึ่งว่าทุกคนอาจจะมาหาเขาไม่ได้
อืม
พอมาหาเขาไม่ได้เนี่ยคราวเนี้ยก็ต้องวางวิธีการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนตลอดนะครับเราถ้าเรามองภาพก็คือ2 ปีเนี่ยผมอยู่กับเจมาแทบจะ
ครับ <chuckles> ปาท่องโก๋
แทบจะ เออฟาต้องโกก็คืออยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
เราก็เลยเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรพยายามเติมเต็มซึ่งกันและกันในส่วนที่มันหายไปเพราะว่าต้องมองกลับกันว่าครอบครัวผมก็มาไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม
หรือในช่วงเวลา timing นั้นๆเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเจก็มีย่าหรือยายที่เสีย
โอ้ใช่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 
ในช่วง
ช่วงที่โควิด
ในช่วงที่เตะบอล
อ่า
ใช่ผมก็มีย่าที่เสียเหมือนกัน
โอ้
มันก็เลยเป็นภาพที่เราต้องมองว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยเราทำเพื่อหลายๆคน ภาพพวกเนี้ยมันเรา ผมอาจจะขอเจว่าเศร้าได้หนึ่งวัน แต่พรุ่งนี้เราต้องเป็นเหมือนเดิม
ก็จบ
ไม่งั้นทุกอย่างมันจะรันไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันคือมันก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ อ่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองภาพว่าการไม่ได้มาของครอบครัวเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันอาจจะหายไปแต่โฟกัสของเจหรือของผมเองก็ตามเนี่ยมันจะอยู่ที่ฟุตบอลเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบภายนอกที่มันอาจจะมีอะไรก็ตามเรื่องพวกเนี้ยมันอาจจะเข้ามากระทบบ้างในช่วงระยะ2 ปีแต่ว่า ฟุตบอลมันต้องเดินต่อไปครับ
อืมโอ้
อืม
ต้องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมขอย้อนนิดนึงนะ ไม่
ครับ
ทางนี้ไม่มีข่าวว่าญาติทางพี่ทิเสีย น่าจะไม่
ไม่เป็นไรครับ
ยังไงขอแสดงความเสียใจกับพี่ทิด้วยนะก็
ไม่มีไม่มี ครับผม
ท่านก็คงไปสบายกันนะ
ใช่ใช่ใช่
พวกเราก็ยังต้องใช้กรรมกันต่อนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่งที่พวกเรา
อือฮึ
ก็คือว่าไม่ใช่ฝั่งเจที่สูญเสียนะครับฝั่งพี่ทิก็สูญเสียเหมือนกันแต่ว่าก็คือเป็นข่าวไม่เป็นข่าวน่าจะเป็นที่แรกที่รู้เรื่องนี้นะ
อ่าฮะ อือฮึ น่าจะเป็นที่แรกนะไม่เคยบอกที่ไหนด้วย
โอ้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติช่องเราแล้วก็
จริงจริง อ่าฮะ
จริงๆก็อย่างเห็นไหมครับ เบื้องหลังของคนที่ให้กำลังใจคนที่ต้องการกำลังใจ
อืม
โอ้โหก็มีความเจ็บปวดอยู่ข้างในเหมือนกัน
อืม ไม่เขาเรียกอะไรมันก็ต้องมองภาพนี้ครับถ้าเราไม่เข้มแข็งเราก็ให้กำลังใจคนอื่นไม่ได้เหมือนตองก็เหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ตอนที่ผมรู้ว่ามันอาจจะมีกรณีนี้อยู่ว่าผมก็ยังบอกเจเฮ้ยเจดูแลพี่ชายหน่อย
นะ
เราเคยผ่านช่วงเวลาพวกนี้กันมาทั้งสองคนแล้วอะไรเงี้ยเขาต้องผ่านไปได้
อ๋อเป็นเหตุหนึ่งใช่ไหมที่เจ ค่อนข้างแบบ support ความรู้สึกตองมากเลย
อ่าใช่ใช่เพราะเราอยู่ด้วยกันมาไงครับเรารู้จักกันดี
อืม อืมนะครับพูดถึงตองเลยไปหาตองนิดนึง
อือฮึ ครับผม
ก็เรื่องอื่นไม่น่าถามละถามมาว่าความมุ่งมั่นตอนที่ตองไปอยู่ที่ซัปโปโรเนี่ย
อือฮึ
แล้วอารมณ์หนึ่งที่คนไทยอยากรู้มากเลย
อือฮึ
วันที่คิดว่าจะได้ลงแล้ว
อือฮึ
อยู่ดีๆโค้ช มิชา
อือฮึ
เอามือสี่ขึ้นไปเล่น ชั่วโมงนั้นตองมีอาการยังไงพี่
อือฮึ อืมคือ timing คือตองเนี่ยเป็นคนมีความเป็น professional อยู่ในตัวเองมากครับ
Professional
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยตองวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเรา
อืม
แต่วันต่อไปมันอาจจะเป็นวันของเราสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำได้มันคืออะไรก็คือการซ้อมครับ ก็ต้องซ้อมไป
อืม
มันทำได้อย่างเดียวดังนั้นเนี่ยมันต้องมองกลับกันว่าอ่ะเราทำอะไรได้เราทำอะไรไม่ได้ ปัจจัยที่โค้ชเขายังไม่เลือกเรานั่นคือปัจจัยภายนอก แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องซ้อม มันก็เลยต้องกลับมามองว่า
นี่คือการให้กำลังใจใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็เลยต้องทำให้เรื่องของการซ้อมเป็นหลักก่อน
โอ้
เพราะเราทำได้อย่างเดียวเราไปแคร์ปัจจัยภายนอกไม่ได้เพราะเราไม่รู้ ถูกต้องไหมครับ
ร้องไห้ไหม
ไม่มีครับเพียงแต่ว่าก็รู้สึกเซ็งด้วยกันไปทั้งสองคนแหละสองสามคนแหละว่าทำไมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยผมจะบอกว่าคำว่าทำไมอ่ะมันจะไม่ตอบโจทย์
ทำไม
ถ้าเราไม่พยายามมากขึ้น
โอ้โหพี่ทิพูดได้นั่นเนี่ย
อืม
ข้ามไปอีกเรื่องเนี่ยพี่ทิมีลู
ครับ อ่ามีครับ
กสาวใช่ไหม หรือ
ลูกสาวลูกสาว
อ่ะกี่ขวบแล้วพี่อันนี้ไม่ค่อยมีคนถามเรื่อง
ตอนนี้ ห้า ห้าห้าห้า
5 ขวบนะอยู่ที่เมืองไทย
ครับผมใช่ใช่
เนาะ นะ คิดถึงลูกไหม
โหคิดถึงครับคิดถึงคิดถึงทุกวัน
คุยกันทุกวัน
โทรหาทุกวัน
วิดีโอคอลกันทุกวันนะ
ใช่ ใช่
เนาะ นะ เวลาอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะต้องคอยให้กำลังใจคนอื่น แต่ในกลับกันอ่ะผมก็เข้าใจความรู้สึกพี่นะ
อือฮึ อ่า
พี่ก็คิดถึงเหมือนกันมีอารมณ์ moment อยากเศร้าอยากแบบฉันก็เหนื่อยเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม
เรียกกำลังใจยังไงอ่ะพี่
ไม่หรอกผมอาจจะบอกลูกผมตอนนี้5 ขวบนะผมบอกว่าหนูหนูหนูต้องเข้มแข็งนะ
ครับ ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
เนี่ยชื่อนานะครับ
นะ
ถ้าคนตามเป็นแฟนบอลเจเนี่ยน่าจะรู้จักทุกคนแหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
เออผมก็บอกว่า นานาต้องเข้มแข็งเพราะว่าป๊าป๊าทำงานอย่างนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าในช่วงที่อยู่เนี่ยคือผมอยู่จริงๆนะไม่ทำงานเลยนะเดือนหนึ่งเงี้ย ก็คือพยายามให้เวลากันไว้ให้มันมากที่สุดใช่ใช่
อยู่กับลูกเลย กอดกันเลยกอดกันนอนตลอดทางเลย
เออนอนก็ใช่ใช่ประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเพียงแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมันต้องเป็นภาพที่เราต้องไปดูแลคนอื่นนะครับ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าครอบครัวเรายังไม่แข็งแรงคราวเนี้ยมันตอบยากเลย
โอ้ผมเข้าใจเลยพี่
ว่าเราจะไปดูแลใครได้
โอ้สุดยอดจริงๆเลยพี่โอ้วันนี้นะพี่ทิพูดหลายเรื่องที่รายการอื่นไม่ได้คุยกันนะ
อืม เออไม่มีนะไม่มีนะ
มุมของรายการที่แบบว่าคุยแต่เรื่องฟุตบอลเนี่ยวันนี้นะทุกอย่างอ่ะมัน
เออ
success หมดแล้วก็คือ
อ่า
เอไปถึงระดับแชมป์ซูซูกิครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่
MVP ครั้งที่3ดาวซันโว
อืม
ขณะกลางการแข่งขันเนี่ยรอบรอง
อืม
เบื้องหลังเนี่ยพี่ทิน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังปั่นกันมู่เขาเรียกชนลมุนเนี่ยฝุ่นตลบว่า
อ่าชุลมุน
ต้องย้ายหรือต้องอะไรยังไงนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ผมเชื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่ทิก็อาจจะว่าเลือก timing ในการคุยกับเจว่าเฮ้ยไปหรือไม่ไปเงี้ยเพราะไม่งั้นน่ะ
อืม
น้องก็เสียสมาธิอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ก็ต้องเลือกนิดนึงครับเวลาคุยว่า
อืม
อย่างเราจะรู้จักเจอยู่แล้วว่าเจจะคุยได้ช่วงเวลาไหนหรือว่าถ้ามีแข่ง ควรจะคุยไหมหรือไม่ควรจะคุย อ่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับในแง่ของการดูแลนักฟุตบอลมันค่อนข้างละเอียดครับ
ที่ผมแกล้งเปลี่ยนเรื่องนะพอดีเมื่อกี้น่าจะมีคนจะร้องไห้
อ่า ใช่ ใครร้อง
<laughs> คิด ไม่รู้หรือเปล่าแต่ฟังเรื่องครอบครัวแล้วผม
เออ อ่าอ่า
ว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่กันด้วยความรักกันทั้งนั้นเลยเนาะพี่
อ่า
ว่าเราดูแลเขาเขาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม ไม่หรอกอย่างนี้คือผมเนี่ยผมบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมเป็นครอบครัวคนข้าราชการคนหนึ่งครับ
ครับ พี่ที่คนที่ไหน
แต่ผมอะ คนจริงๆเกิดที่ลพบุรีครับ
อยู่ลพบุรีเมืองละโวนะ
แล้วก็ ใช่แต่ว่า แล้วก็เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่ประมาณตั้งแต่ยังไม่ขวบหนึ่งเลยครับ
ย้ายตามพ่อมา
อ่า
รับราชการ
ใช่ใช่พ่อเป็นตำรวจ
ครับ
แม่เป็นพยาบาล
โอ้โหเข้าแก๊ปเลย
เออเข้าแก๊ปเลยเข้าแก๊ปเลยเราก็เลยจะถูก การสอนมาในระบบรัฐข้าราชการครับ หนึ่งคือการทำเพื่อชาติก่อน
อืม
เออผมก็เลยมองภาพเหมือนที่แม่เคยสอนเรามาตลอด ว่าเขาอะคือข้าราชการคนหนึ่งเขาเติบโตมาจากเขาไม่มีอะไรเลย อ่าเงินเดือนก็น้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จนมาถึงวันหนึ่งเขามีทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็เรียนรู้จากเขามาเยอะในขณะที่ทุกคนเนี่ยอยากให้ผมเป็นข้าราชการหมดเลย ผมเป็นตำรวจก็ได้ในใช้ในชื่อของพ่อที่อาจจะเสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปของพ่อนะโควต้าอะไรก็ว่าไป
เออ ก็เป็นไปได้แต่ว่าเราไม่ชอบไงเราชอบบอล เออ
<laughs>
เราก็เลยมาอยู่ในสถานะที่อ้าวทำยังไงก็ได้ทำเพื่อชาติให้ฟุตบอลมันไปก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานรับใช้ประชาชนพูดตรงๆเลยนะ
ใช่ใช่
พ่อเป็นตำรวจก็รับใช้ประชาชนแม่เป็นพยาบาลน่าจะเป็นข้าราชการด้วยนะถ้าไปโรงพยาบาลรัฐก็รับใช้ประชาชนเหมือนกัน
อืม ข้าราชการ อืมใช่
ข้ามมาถึงลูกเลยนะลูกก็รับใช้ประชาชนอยู่นะก็คือส่งความสำเร็จในทีมชาตินะ
อ่าฮะ
รับใช้พวกแฟนบอลรับอะไรอันนี้ก็คือต้องพูดกันตามความเป็นจริงนะครับพิธีฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ที่มีความฝันอยากไปเล่นเจลีกเนี่ย
ครับผม ใช่ ครับ อือฮึ
เขาต้องอะไรยังไงพี่ทิให้
อืม
เขาเรียกนะ ให้ความ
มุมมอง
น้องมุมมองอ่ะมุมมอง
อ่าอ่า เมื่อคืนจริงๆอะครับการเล่นฟิตเนสตั้งแต่อายุประมาณ10ขวบ11ขวบขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับในไทย
ครับ
แต่เพียงแต่ว่า เรื่องพวกนี้มันอาจจะยังไม่ถูกไปใส่ใน academy
อืม
แต่ที่ญี่ปุ่นเขาเล่นกันมาแล้วนะครับ
ครับ
เล่นกันตั้งแต่ช่วงอายุประมาณนั้นแต่เล่นในน้ำหนักที่พอเหมาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ เมื่อเช้าผมคุยกับรายการพี่พุกไปสิ่งที่บ้านเรามันหายไปครับก็คือฟุตบอลระดับมัธยม ทั่วประเทศ
อืม
ซึ่งถ้ามันมีอันนี้คือสุดยอดเลยผมบอกเลยว่าทุกแมวมองจาก
โอ้เมื่อก่อนมีจะมีช่วงโควิดเนาะหรืออะไรก็ว่ากันไปบอลมัธยม
ใช่ใช่
โอ้เชื่อ
มาแต่ผมบอกเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยปีนี้ครั้งที่100นะครับมีมาแล้ว100 ปี
<laughs> โอ้โห
เออ
มันมีก่อนซูบาสะเนี่ย
มันก็เลยเป็น มันก็เลยเป็นภาพใหญ่มากๆที่ทำให้ฟุตบอลของเขามันพัฒนาได้ แต่กลับกันนะครับฟุตบอลของเขาพัฒนาได้มันต้องมีบุคลากรที่ support
อ่าอ่า
อ่าครูประจำโรงเรียนมัธยมอ่ะเขาต้องได้การ เขาต้องมีความรู้ในระดับที่เท่ากันทุกคน เพื่อปั้นเด็กขึ้นมาดังนั้นเนี่ยมุมมองเนี้ยมันจะเป็นมุมมองที่ถ้าผมเนี่ยยังอยู่จุดเนี้ยผมจะ fight ให้มันมีเกิดให้ได้เลย อยากให้มีมาก
อืมอืมครับ
อืม
ก็เป็นมุมมองที่นั่นดีนะครับแล้วก็เข้าใจเลยว่า
ครับ
ถ้ามันช่วงเวลา
มันเป็นทั้งระบบ
มันหายไป
อ่า
มันหายไประบบมันเดินต่อไม่ได้
ใช่ อืมใช่ใช่
มัน ไม่เสถียรกันวันนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ได้ความรู้จากพิธีมานะฝากส่งท้ายถึง
ครับ ได้ครับ
แฟนบอล ที่ติดตามพิธีแล้วก็
ได้
มีกำลังมองว่าน่าจะมีนักเตะไทยไปเล่นที่เจลีกฝากความหวังไว้ที่พิธิรวมถึงแฟนบอลทีมชาติไทยที่ต้องขอบคุณพิธิมากๆเลยที่ว่าพิธิดูแลหนึ่งในนักเตะทีมชาติไทยได้ดีมากจนพวกเราเนี่ยมีความสุขกันมาช่วงท้ายปีจนต้นปีถึงวันนี้ก็ยังมีความสุขนะพี่นะก็ดูจากหน้าใบหน้าของพวกเราอ่ะพี่ทิฝากหน่อย
อืม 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 ครับ อืม อืม อ่า ก็จริงๆการที่ผมเนี่ยยังคงอยู่กับคอนซาโดเล่เนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเป้าหมายต่อไปที่เขาอยากจะสร้างมูลค่ากับนักฟุตบอลไทยต่อไปนะครับยังไงเนี่ยคอนซาโดเล่เนี่ยตอนนี้อาจจะไม่มีเจแต่ก็คือทีมเก่าของเจ และผมก็ยังอยู่ยังไงก็คิดว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองกลับมาดู Consadole ก็ได้ครับปีนี้อาจจะสนุกก็ได้เพราะว่าเรามีหน้าเป้าคนใหม่ปีที่แล้วในสิ่งที่เราขาดไปก็คือการยิงประตูไม่ได้ ถ้าเรายิงประตูได้เนี่ยทุกอย่างจบเลย
อืม
เราอาจจะถึงอันดับสี่อันดับสามก็ได้แต่ยิงไม่ได้
อืม
ปีนี้ได้แล้วคราวนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นอกจากฟอนตาเล่ที่ดูเจแล้วผมก็ต้องดูผมก็ต้องวิเคราะห์บอลให้เจ อยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิม
อ๋อ ครับครับ
แต่ก็อยากให้ฝากดูบอล Consadole ด้วยเพราะผมคิดว่าบอล Consadole เนี่ยยังเป็นฟุตบอลที่สนุกบอล entertain ยังไงก็ฝากติดตามกันแล้วกันครับ
ครับอย่าเพิ่งทิ้งกันนะก็เป็นคอนซาโดเล่
อย่าเพิ่งทิ้งกัน
<laughs> ที่พวกเราก็ยังมีถ่ายทอดอยู่ยังมีอะไรหรือหาดูตาม
ใช่ ใช่
เน็ตตามอะไรก็ผมคิดว่านะครับนี่ครับเบื้องหลังของนักเตะทีมชาติไทยแล้วก็เบื้องหลัง
อืม
ความสำเร็จหลายๆเรื่องรวมถึงการเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
back up ให้
อืม
นักเตะของเรา
อืม
ที่ชื่นชอบเนี่ยได้ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งนะครับพี่ทิครับพี่ทิซังทิวาพลสังขพันธ์พี่ทิขอบคุณมากๆเลย
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ เดี๋ยวมีโอกาสนะเราได้คุยกันใหม่นะพี่นะแล้วก็
ได้ได้
สัญญาว่าจะไปหาพี่ที่คอนซาโดเล่
<laughs>
นะครับ
ได้ได้ดีใจดีใจครับเพราะ
รอ ครับ
ว่าจริงๆเนี่ยช่วงเปิดตัวสโมสรเนี่ยยังมีแฟนๆคนไทยยังเข้ามาดูอยู่เลย
ใช่ไหม
เออแล้วขณะที่แฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยในทีมผมเองก็ยังบอกว่าเฮ้ยขอบคุณมากเลยถึงเจจะไปแล้วทุกคนยังมาดูพิธีเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนไทยเขารัก
มันก็เป็น moment ที่ดีๆครับใช่ครับ
<laughs> ก็ยังรักกันเหมือนเดิม
เออยังเป็น moment ดีๆครับ
ได้ครับนะครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมาช้ากว่าช่องอื่นนิดนึงแต่ว่าวันนี้นะได้เห็นมุมต่างๆที่พี่ทิไม่เคยพูดให้ใครฟังแล้วก็เราได้เปิดอีกมุมหนึ่งให้กับแฟนๆได้ดูนะครับ
อืม ได้ครับ
แฟนๆนะครับช่องบอลไทยไขหมูอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบอลไทยไขหมูนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการข่าวสารที่เราลงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
อืม ได้ครับ ได้ขอับคุณครับ
บ ครับ